วันนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่องพระเจ้าจันทปัชโชต ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งกรุงอุชเชนี แคว้นอวันตี ซึ่งเป็นราชอาณาจักรที่รุ่งเรืองยิ่งอาณาจักรหนึ่ง ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าจันทปัชโชตทรงเป็นกษัตริย์ที่เข้มแข็งมาก พระองค์ทรงมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ และก็เกี่ยวดองกับพระเจ้าอุเทนแห่งแคว้นวังสะ พระเจ้าจันทปัชโชตมีพาหนะคู่บุญห้าอย่างคือ หนึ่ง นางช้างชื่อว่าภัททวดี ซึ่งมีกำลังและเดินทางได้วันละ 50 โยชน์ สอง ทาสชื่อกากะ ซึ่งมีกำลังและเดินทางได้วันละ 60 โยชน์ สาม ม้าชื่อว่าเวลกังสิ ซึ่งมีกำลังและเดินทางได้วันละ 100 โยชน์ สี่ ม้าชื่อว่ามุญชะเกสิ มีกำลังและเดินทางได้วันละ 100 โยชน์ ห้า ช้างชื่อว่านาราคิรี มีกำลังเดินทางได้วันละ 120 โยชน์ พาหนะเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยบุญของพระองค์ คือชาติหนึ่ง พระเจ้าจันทปัชโชตเกิดเป็นคนรับใช้ของอิสรชนผู้หนึ่ง วันหนึ่งอิสรชนผู้นั้นออกไปนอกพระนคร และก็พบพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง จึงไหว้แล้วก็ถามว่า ท่านเจ้าข้า ท่านได้อะไรอะไรบ้างไหม ท่านตอบว่า ฉันเที่ยวไปแล้วและออกมาแล้ว อิสรชนผู้นั้นคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าไม่ตอบคำถามที่เราถาม กลับกล่าวคำอื่น ท่านคงยังไม่ได้อะไรอะไร จึงแลดูในบาตรของท่าน เห็นบาตรเปล่า จึงกล่าวว่า ท่านเจ้าข้า ขอท่านจงรอหน่อย แล้วก็ไปสู่เรือนโดยเร็ว ถามว่า ภัตสำหรับเราเสร็จแล้วหรือ เมื่อคนรับใช้ตอบว่าเสร็จแล้ว จึงกล่าวกับคนรับใช้นั้นว่า คนอื่นที่มีความเร็วกว่าเจ้าไม่มี เจ้าจงไปนำบาตรของพระคุณเจ้ามาโดยเร็ว คนรับใช้นั้นก็วิ่งไปและก็รับบาตรมา แล้วเจ้านายก็ใส่ภัตตาหารลงเต็มบาตร แล้วกล่าวว่า เจ้าจงรีบนำภัตตาหารไปถวายแก่พระผู้เป็นเจ้า เราจะแบ่งบุญให้แก่เจ้าด้วย เขารับบาตรนั้นแล้วก็วิ่งไปอย่างรวดเร็ว ถวายบาตรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว กล่าวว่า ท่านเจ้าข้า จวนจะหมดเวลาภัตตาหารเพลแล้ว ข้าพเจ้าไปและมาด้วยฝีเท้าอันเร็วยิ่ง ด้วยบุญนี้ขอพาหนะห้าอย่างซึ่งสามารถจะไปได้ 50 โยชน์ 60 โยชน์ 100 โยชน์ 120 โยชน์ จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า อนึ่งในขณะวิ่งมาร่างกายของข้าพเจ้าถูกแสงอาทิตย์แผดเผา ด้วยผลแห่งการถูกแสงแดดแผดเผานั้น ขอให้ข้าพเจ้ามีอำนาจแผ่ไปเช่นกับแสงแห่งดวงอาทิตย์ในที่ที่เกิดแล้วและเกิดแล้ว และขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมอันท่านเห็นแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่า เอวังโหตุ แปลว่า ขอความปรารถนาที่ท่านตั้งไว้นี้จงสำเร็จ แล้วอนุโมทนาอีกว่า สิ่งที่ต้องการแล้ว ปรารถนาแล้ว จงพลันสำเร็จ ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มดังพระจันทร์ในวันเพ็ญ สิ่งที่ท่านต้องการแล้ว ปรารถนาแล้ว จงพลันสำเร็จ ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มดังแก้วมณีโชติรส ด้วยบุญดังกล่าวนี้จึงทำให้ในพุทธกาลนี้คนรับใช้นั้นได้มาเกิดเป็นพระราชาพระนามว่าพระเจ้าจัณฑปัชโชต เป็นกษัตริย์แห่งกรุงอุชเชนี แคว้นอวันตี มีอำนาจแผ่ไพศาล และมีพาหนะคู่บุญห้าอย่าง ต่อไปจะได้อธิบายและก็อ้างอิง หนึ่ง จากกรณีนี้จะเห็นว่าแม้เพียงคนรับใช้และได้ใส่บาตรแทนเจ้านายก็ยังได้บุญมาก เพราะได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญอันเลิศคือพระปัจเจกพุทธเจ้า และเป็นบุญที่ได้ทำด้วยความวิริยะอย่างยิ่ง สอง บุญที่ทำและคำอธิษฐานช่วยยกฐานะของคนได้นะ จากการเป็นคนรับใช้ให้ได้เป็นพระราชา และมีคนรับใช้มากมายได้ปกครองคนทั่วราชอาณาจักร สาม อ้างอิงพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปลฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย เล่มที่ 40 หน้า 266 ถึง 269 ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอเจริญพร